เป็นไงว่าลำหน่อยครับวันหน่อยห้องว่าลำหน่อยเขาก็ได้ยาวเลย เอาเลย
ปวดเจ้าปวดเจ้าข้าวกินด้วยแล้วเอา เอาต่อเพลงมา
แอบมักผู้สาวฟังลำเจ้าแก้มทำทำยิ้มงามงามผมยาวยาว
อ่าเอา เอาแล้วบ่วิดีโอเพิ่นพร้อมแล้วบ่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ซ้ายพร้อมขวาพร้อม
นะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ก็ ถือว่าเวลาอันสมควรของเฮา มื้อนี้ ก็ ต้อนรับเพื่อนๆเขาน้อยสามหนึ่งชลบุรี ทุกคนมื้อนี้ ทั้งหมดจะครอบครัวของเฮาสิบ สิบแปดนะตอนนี้สิบแปดครอบครัวเรียกงามครับ ก็ เรื่องครั้งนี้ เป็นครั้งที่สี่ ที่เขาจัดกันมาทุกปีทุกปีก็ได้รับความ สนับสนุนจากเพื่อนๆกันทุกคน ร่วม
มันเฝ้า
บุญร่วม บอกว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจฮักแพงกันเพื่อนเขาหน่อยของเรา มือนี้เป็นโอกาสพิเศษ เนื่องจากว่าท่านมหานนท์เพิ่นบอกเพิ่นสิทำเป็น คล้ายๆกับสารคดี เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิทำเป็น เอ้าเพิ่นคือบ่ไทยพิธีกรเพิ่นคือบ่ ให้ว่า บ่ให้บ่ให้ความสำคัญแม่นบ่ อ้าวแต่กระสังกา เพิ่นว่าไปเฮาก็สิเว้าไปของเฮา กา
ให้ลูกให้เมีย
เฮาสิเปิดงาน
ให้ลูกให้เมียเขาอันนั้นเนี้ยเห็นว่าก็ได้เนาะ
เฮาบอกว่าให้เปิดงานนะเปิด แต่จังว่านี่ล่ะเพิ่นว่าปิดงานเดี๋ยวเดี๋ยวรอป้ายมาว่าซั่นเดี๋ยวสิปิดงาน ตอนนี้ เปิดงานก่อน เพิ่นบอกว่าอยากฟังความรู้สึกของเพื่อนๆ ทุกคนว่าที่เฮาจัดงานกันมา มันมีจุดประสงค์อีหยังแล้วก็เฮามีความรู้สึกจังไดที่ได้มา ร่วมหมู่ พูดคุยกันมาพบปะสังสรรค์กันกันในแต่ละปี หรือเฮามีแค่ว่าปีหนึ่งได้มากินเหล้าด้วยกัน แล้วก็ แยกย้ายกันไปซื่อๆหรือจังได
สนสุวินทวงศ์ เกียรติศักดิ์เก๋จรจิต เพื่อนๆทุกคนนะครับทุกปีนะครับ ดีมาทุกปีครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณนายเพิ่นมาเนี่ยพอดีเพิ่นมาล่ะ
คุณนาย
แสดง
คุณนายมา
เชิญเชิญ
ไม่ได้จะพลาดนะครับ อีกอีกเจ็ดปีคนได้
แนะนำตัวเองรู้เนาะ
ครับ นะครับนี่ คุณนายผมนะครับ อาริรัตน์เดียงงามนะครับ นะครับนี่ผู้เดียวนะครับผู้เดียวนี่แหละ ผู้เดียวนี่แหละลูกสองครับเมียหนึ่งลูกสองครับผม นะครับอีดีอีดีนะครับเอาลูกตอนเถ่าเป็นนี่แหละครับมูเขาจนบวชแล้วนะครับ
ทำงานอยู่ไส
เออเป็นเจ้าที่การเงินสหกรณ์เกษตรศรีใหม่นะครับเด้อ นะครับอยู่ศรีใหม่น้ำกันนะครับผม ไปเป็นสมาชิกเลย
กู้ได้พ่อเป็นว่า
อ่าต้องให้เพิ่นเพิ่นบอกเองเดี๋ยวเนี่ย
กู้ได้ที่บอกว่า กู้บ่ได้เพิ่นให้ไปกู้ของตำรวจเอา
เออกู้
สหกรณ์ตำรวจเอา อันนี้ของเพิ่นของกู้เพิ่นก็ต้องให้
ครับครับ
กู้เพิ่นกู้
วิดีโอเนาะ
ว่า
อ่ามื้อนี้วันเลี้ยงรุ่นเขาหน่อยสามหนึ่งอุบลราชธานีอยู่มนทิลารีสอร์ท นะครับทีมงาน
อุดม บอกพี่กัดเพิ่นนำ
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลนะครับพี่น้อง
เจ้าภาพเจ้าภาพใหญ่เพิ่น
เจ้าภาพใหญ่
ท่านสมบูรณ์
สมบูรณ์จันทลักษณ์
เสือหลอด
เสือหลอด
เคลลี่ฉลองเคลลี่
ฉลองเคลลี่
แล้วก็ ผู้สนับสนุนหลักเอกสิทธิ์ธรรมทัศน์
เออ กดข้างไว้เด้อกดข้างไว้
โอ้แล้วว่าบื้อนี้ เป็นวันร่วมรุ่น
บัดนี้สิได้มีการสัมภาษณ์แต่ละท่านว่าแต่ละขั้นเนี่ยกินเบียร์บัดหลายเป็นไหนสิได้ใจเพิ่ม
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าไปไกลพนันเอาเอาลอยนึงลอยนึงท่านสมรักว่าไป
ครับไปขอนแก่น
ลูกกับพ่อแม่
ลูกกับพ่อแม่
โอ้ยลูกเมียป้าทิม สมรัก
หอดกูง่ายดอก
เอาคนต่อไปลอย ลอยนึงอีกไปล่ะ
เอาบุตรศรีเวียงคำครับ
เริ่มเริ่มจะของแล้ว
เอาไว้ไว้เพิ่นให้เวลาหน่อย
ครับบุตรศรีเวียงคำครับสวสำโรงครับมาคนเดียวครับ
บักรับไปใส่บักรับบักรับบักรับ
รับมันสมซื่อมันนั่นแหละครับ
ลูกเมียไปใส่
ลบลบลบลับลับ
ลูกเสียเมียหาย
ลูกเมียไปใส่
ดีใจครับดีใจ
ลูกเสียลูกเสียเมียหาย
ลูกอยู่ครับลูกยุ่งเทพครับลูกบนครับเมียเขามา
เมียไปบวช
เมียเมียไล่แล้วเมียไม่มาด้วย
เดี๋ยวสอคอยได้
อ่าบ่เป็นหยัง
แต่ดีใจครับที่
ข้าง
เขาหน่อยสามหนึ่งบนราชธานีห้องพบกันปีละเทือ
แล้วแล้วแบงค์เขาจะ
ปีนา ปีนากันพร้อมที่จะมา
เอาต่อไป
เอาร้อยสามมาเนี่ยร้อยสองคนไปแล้วร้อยสาม
ร้อยสามร้อยสาม
ร้อยสามสุทัศน์อ่า
ร้อยสาม
มอบให้หัวหน้าครับ
บอกแล้วกัน
เอาน้ำกัน
โอ้
ดีใจครับ มาทุกปีไม่เคยขาด
ดีมาก
คุณได้มาบ่
ดีมาก
ขาดไม่ก็จะเป็น
คุณได้มาอยู่บ่คุณได้
คุณได้มากครับ
คนไหน
คนสวยหมดแล้วครับ
คนเก่าอยู่บ่
คนสวยเก่าเยอะ
คนเดียวครับ
แมนบ่ล่ะ
อย่าตัวอย่าโกหก
ยี่สิบกว่าปีอยู่ร่วมกันมากครับ
ดีมาก
คนทำอิฐคนทำอิฐไหมครับ
ดีมากรักเดียว
ดีแล้วใจเราเฮ็ดคือมาหาเพิ่น เอาไป
สุทัศน์ศิลาชัยครับ
ดี ดีมากรักเดียว
อันนี้ครับ
ดีใจครับที่ ได้มาวันนี้
คุณได้กับผู้เดียวเป็นบอนี่
ปีที่แล้วก็ได้มากครับเพราะว่า
เป็นยัง
ติดธุระบอกเดียวบอก
เป็นไปต่างจังหวัด
ครับผม
คุณได้ผู้เดียวบอก
ครับผู้เดียวครับ
คนไหนคนไหน
คนไหนคุณนายยกมือให้คุณนายสุทัศน์ครับ คนไหนเนาะ
เสือแดงๆนะครับ
โอ้ ครับเพิ่นจะได้หู้หน้าหู้ตากันไว้ไปพ่ออยู่เมืองปฏิวัติจักเป็นไผเป็นไผบนเครื่องมา ว่าสุทัศน์ พาผู้ใดมาอีกเนาะ ถ้าบ่แม่นคนนี้แสดงว่า อย่าทักแม่นบ่
ครับผมผู้เดียวผู้เดียว
ครับ เบิดและบ่ร้อยสามร้อยสามเบิดไป
ร้อยสี่ร้อยสี่
อ้าวร้อยสี่
เอาเลยสี่
ร้อยสี่ตุ้มตาม อ้าว
ไปไหนล่ะผู้หนึ่ง
รายงานตัว
บักบักนั่นเลยแต่ละ
อยู่นี่อยู่อยู่
ครับผมดาบตำรวจชุมพลราชวงศ์ครับหรือชื่อเล่นตุ้มตามมิเตอร์ครับ
คุณนายดิ
สพสพเราเสโกครับ
คุณนายคุณนาย
คุณนายมันกำลังย่างหมูอยู่ครับ
ลูก
ไปใช้ผมก็ให้มันดูแล
ลูกมาก
ทีมงานเขา
ลูกมาอยู่บ่
ลูกมากครับมันไงแล้วมันเกี่ยวไปทางไหนกับไปโหลดมันไป
เนี่ยนี่ผู้เดียวนี่อยู่
แม่ผู้เดียวครับหาอีกก็ไม่ได้ครับอันตราย
ผู้เก่าอยู่บ่
ผู้เก่าผู้เก่า
อ่าโอเคไปล่ะนั่นนั่นชำนาญ เอา บอกเบิ่งชำนาญมาแต่ไส
สวัสดีครับผมดาบตำรวจชำนาญคุ้มครองครับอยู่ห้วยขยงครับ
มาทุกปีบ่ชำนาญ
มาทุกปี
ทุกปี
กินสบายทุกปี
ผู้เก่าบ่นี่มาผู้มานำ
มีผู้เดียวครับ
ไหนล่ะ
ใส่ล่ะยกมือเบิ่งคุณนายชำนาญ
อยู่สายว่ายน้ำครับ
โอ้ว่ายน้ำโอ้สาวว่ายน้ำ
ขอลูกขอลูก
ปีหน้ามาอีกบ่ปีหน้า
มาทุกปีครับ
สีเมืองใหม่เอือดใหญ่
ไกลไปไหนก็สิไปครับ
โอ้สวดสวด ร้อยสี่เมื่อละบ่ร้อยสี่
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อแล้วร้อยห้า
บอกอยู่หันละ
ร้อยห้าอ้าวผมนี่นะครับ
เอาทางอีบุญแล้ว
เอ้าบ่ให้ผู้อื่นบอกว่า
เบ้าโลด
เออบอกเขาอ่ะ อ๋อผมร้อยตำรวจเอกชาตรีภูเหมือนบทเพิ่นว่าให้โหวตประธานไม่ได้ปีนี้
เอาเลย
เพราะว่าผมอยู่มาสองสมัยแล้วเขาบอกว่าในระเบียบ
เราต้องสืบทอด
กองทุนรุ่น เข้าได้จัดตั้งกันขึ้นมาบอกว่า เข้าจะต้องเลือกประธานคณะกรรมการรุ่นทุกสองปี ผมกับเป็นมาตั้งแต่ปีหกสิบแล้ว เป็นสองมาแล้วสี่ปีแล้ว
เอาหน้ายกไว้หมดนะ
เขาบอกว่าขนาดนายกอบต เทศบาลเขาก็บอกว่าให้อยู่บ่เกินสองวาระก็เลยว่าปีนี้มันมันสองวาระแล้วครบสี่ปีแล้วก็เลยเกิดมีการโหวตใหม่หลังจาก นี้แล้ว อ่า คุณนาย มาคู่เดียว
คนไหนคนไหน
ผู้เก่าครับ
ผู้เก่าคนที่สวยผู้เก่าครับ
ผู้เดียวบ่แม่นผู้เก่าผู้ใหม่ครับผู้เดียวตลอดการแล้วก็มือปีนี้ลูกชาย มามานำลูกไส้
ลูกไส้
ทหารเรือ
เก่งๆครับลูกไส้มานำคนหนึ่งคนนี้ครับ
อ่ามาผู้หนึ่ง ครับ
ลูกไส้กำลังไปหาดำน้ำตอนนี้ครับ
ครับ
หาปากกาล่างอยู่
สืบทอดไปตามหัวหน้าเบิ่มเพิ่นว่าเป็นทหารเรือดีที่สุด ก็เลยว่าไปเป็นทหารเรือนี่ล่ะเพิ่นว่า ครับเอา ร้อยห้ายังเหลืออีกสองท่านผมร้อยห้า
งานงานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองอุบลครับ วันนี้ดีใจครับมากับครอบครัวครับสี่คน
ใส่ใส่ครอบครัว
ครอบครัว อ้าวยังพี่ยังไม่ถามเลยอายกมือแน่ อาจารย์แมวครับ
เออ
เพิ่นเป็นอาจารย์อยู่อนุบาลอุบลนะครับอาจารย์แมวเพิ่นเกิดสีดุในจังน้อยนะครับ
แม่นผู้เดียวอยู่นี่บ่
ผู้เดียวผู้เดียวซื้อมาแม่แมวอยู่ล่ะจำไม่แน่
เมื่อนั้นคือเป็นผู้นี้
เมื่อนั้นโมเมนต์โมเมนต์ครับมาเบิ่งสถานที่ที่ซื้อ ก็ดีใจหลายครับ ไปทุกปีไปทุกปีแล้วครับหมู่เขาหน่อยสามหนึ่งอุบลเท่าผมไปทุกปีครับเลี้ยงรุ่นใหญ่กับไปครับวันนี้ก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับขอบคุณทีมงานทุกคนที่มาครับ ขอบคุณเคลลี่ครับวันนี้เพื่อนรักบ่เคยมาโดนก็ได้มาครับ ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกสุดยอดเคลลี่ครับก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับผม
เอกสิทธิ์มาทุกปีมีของสนับสนุนมาตลอดเป็นผู้สนับสนุนงานตลอดทุกงานตั้งแต่ครั้งแรก
แปลงยาวแปลงยาว
ครับเอาต่อไปท่านประธานจัดงานของเฮามือนี้ ท่านสมบูรณ์
ขอบคุณครับนะครับขอบคุณเพื่อนทุกๆทุกคนนะครับขอบคุณแม่บ้านนะครับขอบคุณพี่สมชายเรืองขำนะครับพี่ตชดไอ้เนาะไอ้เขาน้อยสิบเก้า
ร้อยห้า อัน
นะครับเขาน้อยสิบเก้านะครับ
เว้าสมกับคู่แดเหรียญทองเนี่ยเนาะเว้าให้มัน
ขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณเจ้าของสถานที่วันนี้ปกติแล้ว
เออ มาครับไผคือบ่ทันได้บอกเพิ่น
ปกติแล้วค่าสถานที่อยู่ที่ห้าพันนะครับแต่พี่
เพิ่นถามว่า
พี่เขาบอกว่า พี่เขาว่า stop ก่อนประธาน พี่เขาบอกว่าถ้าเป็นของชลบุรีพี่ไม่คิดค่าสถานที่ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพี่ด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณ
นะครับขอบคุณคุณพี่นะครับหากตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ
ท่าน เอกสิทธิ์ที่ ใช้สาริกาลิ้นทองมาเจรจาท่านเอกสิทธิ์นี่สุดยอด
ครับผม
ขอ พี่เขาพี่เขาเลยยินยอมไม่เอาแม้แต่บาทเดียวพร้อมสนับสนุนเต็มที่
แต่ ครั้งต่อไปครั้งต่อไป นะครับครั้งต่อไปถ้าไม่มีที่ลงนะครับเดชอุดมยินดีนะครับยินดีพร้อมที่จะลงตลอดนะครับแก้มือแล้วก็พร้อมยินดีต้อนรับเพื่อนเขาน้อยสามหนึ่งทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับผม
ไม่ต้อง แต่ มงคลว่าพอแล้วครั้งเดียวก็เกินพอคู่
ฮะ
ครอบครัว
วันนี้มาคนเดียวมาคนเดียว ลูกชายไม่อยู่ลูกชายไม่อยู่ลูกชายไปเรียนเมืองนอก
ครอบครัว โสด
เออลูกชายไปเรียนเมืองนอกนะครับไปอยู่กับน้องสาววันนี้มา
โอ้
มาคนเดียวนะครับวันนี้มาคนเดียวครับผม
ครับ เอาเสี่ยงเสี่ยงว่าไป
ได้หน่อยก่อนได้หน่อยก่อน
ครับ ผม
เสี่ยงก่อน
มงคลสมศรีครับสพ
พี่น้องกันดิ
คู่เดียวคู่เดียว
ครอบครัวสมศรีครับ
คู่เดียวร้อย
นะครับยินดีให้ความร่วมมือเพื่อนทุกทุกท่านนะครับไม่ว่าจะจัดงานที่ไหนเต็มใจมาทุกงานครับไม่พลาดนะครับแต่ว่าปีหน้านะครับตกลงกับท่านประธานแล้วว่า เอ่ยใจกับสิงห์ใหม่ขอจัดร่วมกันนะครับ ช่วย ส่งแรงใจนะครับ
โอ้ย
เพราะเป็นอย่างมันขนาดออกเล่าเลยนิดหน่อย
คู่แดเหรียญทองนี่นี่ไปสอนนักเรียนยังไงหรอก
เมื่อโอ้ยเสียชื่อเว้ย
เอายึดเหรียญทองขึ้น
มาบ้านนะครับผมลูกสาวสองคนนะครับ
ใช้ครอบครัว
ครอบครัวครับ
โอ้
นะครับ อ่าให้หมวดเบิ้มครับให้หมวดเบิ้ม
หมวดเบิ้มมาหมวดเบิ้ม ครอบครัวเจ้าอยู่ไส
โอ้ ครอบครัวผู้
ใช่
ยกมือที่นี่ที่นี่
เจ้าของเจ้าของ เจ้าของร้านชานม
เจ้าของร้านชานมมังกี้สาขาตลาดสันติสุขสอง ชานมไต้หวันครับชานมไต้หวันมีทั้งชานม โกโก้ ชาเขียว
ราคาราคา
ราคาบอกตั้งแต่สามสิบบาทฮอดเจ็ดสิบห้าบาทแล้วแต่ท่านที่สั่ง นมชาบ่ไปกินอยู่เฮือน ผมครับร้อยตำรวจตรีสุภชัยสารคำ นะครับอบรมกตรุ่นที่แปดนะครับมื้อนี้ พวกที่อบรมกตแปดเพิ่นก็จัดเลี้ยงด้วยกันแต่ว่าปฏิเสธทั้งนั้น ขอมากับสามหนึ่งเฮ้าเพราะว่าจากไหนเฮ้าก็มากับสามหนึ่ง ปฏิเสธเพิ่นจัดอยู่พุ่งวัดซักพุ่งวัดซักนะ
วิลาศักดิ์
วิรศักดิ์มีสุขบ่คือยังไง
โอ้ยสุยาลา
บ่แม่นบ่แม่น
คนละรุ่นบ่โค
กตแปดเพิ่นเพิ่นจัดเพิ่นจัดรุ่นนี่นะแต่ว่าขอปฏิเสธเพิ่น เออขอมารุ่นเฮา
มันรุ่นเฮา
ตัวนี้มันสิแน่นแน่นกว่า เออเพราะว่ามันสามสี่ปีมาแล้วอันนั้นเพิ่นฮักก็สิเริ่มเลยปฏิเสธซะเลย
เอกสิทธิ์เจ้าก็ไปถือกล้องให้ท่านรองประธานเพิ่นสิมาเว้าได้ป่ะนี่
โอ้ยนัวลืมคำเอาซ้ำ เฮ็ดซอยกันนะครับ
มีหลายคนติ
มีสวรรค์อยู่กับคนนี้เนาะเออย่านถามนะ
เออบ่ถามบ่ถาม
ตอนนี้ก็ซอยกันทำมาหากินครับทั้งลูกทั้งเต้าก็ซอยกัน
ทหารเรือนี่ลูกไผ
อยู่ร้านชานมทหารเลี้ยนี่ครับลูกผมนี่แหละครับทหารเลี้ยนี่ก็ดีตำรวจกับว่ย่าน อ่าตำรวจบกกับว่ย่าน
ย่านแต่ตำรวจ
ตำรวจยังกับว่ย่านย่านแต่ทหารเลี้ยนี่ล่ะ ครับ สัญญานะครับสัญญา
ว่า
จะมากับสามหนึ่ง ตลอดบ่ว่าสิจัดจะบอกไหนก็แล้วแต่ สิไปตลอดครับบ่ถิ่มบ่ป้ากันแน่นอน ขอบคุณครับ
สีเมืองใหม่ไปแน่นอน
ปีต้องไปโค้งเกียม
โขงเกียมไป
ปีต้องไปเดชอุดม
เอาท่านต่อไปท่านมหานนท์
กูต้องเอาเดชบ้าง
ลอยหก ลอยหก
อ่าลอยหก
เอารายงานตัวเบอร์ปีนี่เพิ่นสิเขาอบรมนำ
มื้อนี้ดีใจ
ย่อยมันสิไก่ตรงลงเดช
ใส่ล่ะ
มื้อนี้ดีใจหลาย
ครอบครัวมาอยู่
มามามาพุ่นละ
คนไหนคนไหน
คนยกมือพุ่นละ
แม่คนไหนมาสั่นเพิ่นว่า
คนคนบ่ค่อยผอมปานใด อ้าว
เพิ่นดีใจปีนี้เพิ่น
สามหนึ่ง เขาหน่อยสามหนึ่งมาอำเภอเดช อ่าหัวหน้าบูลเป็นกับไผเนี่ย
เคนลี
เป็นเจ้าภาพ
เสือหลอด
ผู้ประสานงานกับ
เอกสิทธิ์
น้ำเอกสิทธิ์ ต้องขอบคุณสถานที่แห่งนี้น้ำนะครับ คุณสิทธิพี่สิทธิพี่เนาะเขาหน่อยสิบเก้า นะครับ
สมชายเรืองคำ
เมื่อนี้ ปีนี้นะครับก็คือจะได้ไปอบรมเดือนหน้าเนี่ยนะครับเนาะ
โอ้ไม่น่า
อยู่
เจอกันอยู่หลัง
ภาคสาม <laughs> ไม่น่าเลยว่าสันหลายคนว่าผู้ใดไปอบรมก่อนผู้นั้นเฒ่าก่อนว่าสัน
บ่เป็นหยัง
กับผมมียังหลาย
ทุกคนก็ติด
บอกบ่ค่อยเก่ง บอกบ่ค่อยเก่งก็ดีใจ
ใช่แม่ตะจมมันบอก
ตุ้มกันจังสิละ นะครับตลอดไป มีโอกาสกับมาพอกัน บ่มีโอกาสก็ถามหากัน นะครับพอมีอยู่แค่ประมาณแค่นี้นะในอุบลสามหนึ่ง
ก็ดูแลกันไป
ดูแลกันไปผู้ใดใหญ่เข้ามาเขาก็ตะล่อมเขาไปในกลุ่ม
ตะล่อม
บ่บ่มากกับบ่ได้ว่ากันอาจจะติดธุระภารกิจไป
ภารกิจ
เออกะครอบครัวกับไม่กินข้าวน้ำกันเลยนะครับปีหนึ่งปีละเทื่อเนาะแม่นบ่
ดี
อ่าหรือจะเอาปีละสองเทื่อ เอามีแค่นี้นะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับแล้วก็เอาต่อไปแปลงหญ้าเนาะแปลงแปลงหญ้ารุ่นหนึ่งของเฮานี่เทียบ เขาหน่อยสัก
ครับรุ่นบุกเบิก
หัวหน้าตุ้มนี่มากกับไผ
ครับผมก็ดาบตำรวจทิติพรท่องน้อยครับ
นี่ก็จะเอาร่วมด้วยกัน
พี่บูลครับผม แล้วก็เพื่อนที่อยู่น้ำกันแปลงเง่าหนึ่งก็คือเคลลี่แล้วก็ เสือหลอดครับ
เสือหลอด
ครับผม
ใช้ไปยืนน้ำ
มากับไผมากับไผมือนี้
แล้วนี่เมื่อนี้
ตัวจริงบ่
มาครับ
ตัวจริงอยู่บ่
ครอบครัวครับ
ตัวจริงเนาะ
ครับครับยกมืออยู่ครับตัวจริงเสียงจริงเลยครับ
ตัวจริง
โอ้ย
คน
ปลอมไม่ได้เลยปลอมไม่ได้เลย
ผม
ต้องมานั่งตลอดครับ
ถ้าถ้าเห็นผู้อื่นนี่แสดงว่า
ครับ
คนปลอม อ่าตัวสำรองบ่ แน่ยังมีตัวสำรองอีก
ก็
ตอนนี้เห็นยังเห็นว่าได้ข่าวว่า ทำศาสตร์พระราชา
แมนครับแมนแมนแมนกำลังกำลังดำเนินการครับตอนนี้ กำลังไปเรื่อยๆอยู่ครับ
โมไปดูไปศึกษา
ก็ถ้าเพื่อมันเรียบร้อยก็
อยู่อยู่ใสอยู่ใส
อ่าอยู่อยู่อยู่โค้งเจียมครับอยู่โค้งเจียมอยู่
ทางไปนะจะได้ ให้หมู่ไปเยี่ยมยาม
ครับกลับไปทางผาแต้มครับผม
มีผู้สนใจเสือหลอดเพิ่นก็อยากไปเบิ่งอยู่
ผาแต้มประมาณห้ากิโลครับ
ผาชนะใด
เกือบถึง
เกือบถึงผาชนะใดวัดเพิ่นสร้างวัดเองนี่อยู่หันวัดยังก็วัดภูพระลานทราย
วัดป่าสิริครับสิริ
สิริพระลานทราย
หลวงปู่ศรีครับหลวงปู่ศรีเป็นเป็นสร้างไม่ผมไม่ได้สร้าง
เพิ่นอุทิศที่ให้พระเพิ่นสร้างวัด เพิ่นได้บุญหลายตัวเพิ่น
เอาแค่นี้ต่อ
อ้าวต่อไปขั้นต่อไปครับเทนลี่
หนึ่งเพลง
ครับ สวัสดีครับผมขออนุญาต แนะนำตัวครับ
ว่า
ในดาบฉลองเคลลี่ครับ อยู่เดชอุดมครับแต่ก่อนเป็น ตอดอรุ่นแรกของแปลงเง่าครับแล้วก็
จราจร
ใหญ่มาหลายที่อยู่ก็ค่อยมาตกอยู่เดชมาอยู่บ้าน บ้านก็อยู่เมื่อเดชนี่ครับ
คุณนายดิคุณนายดิ
คุณนายคุณนายวันนี้บอลมาสิไปรับประมาณหกโมงครึ่ง
โอ้ อยู่ไสคุณนายนี่
คุณนายอยู่
เชียงราย
อยู่เป็นเป็นคนเป็นคนเหนือเป็นคนเหนือแต่ว่า
ทำงานอยู่นี่เนาะ
อยู่บ้านเฮานี่
อยู่บ้านเฮา
คุณนายไหนล่ะเหนือแต่แต่
คุณนายเบอร์หนึ่งแต่แต่เบอร์สองมาเดี๋ยวมาครับ
ว้าว
เบอร์สามรอบ
เบ้าได้เต็มที่ตอนนี้เพราะว่าบ่ทันไปรับมาเบ้าจังไหนก็ได้บ่เป็นหยัง ถ้ารับมาอะไรจะไปเบ้าเอาเสือหลอด คนต่อไปว่า
ดีนะว่าปั่นจักรยาน
ซื้อจริงโอ้ย
จริงๆแล้วไม่ได้ว่าปั่นจักรยานมา
นี่แกนพวกนี้
เอา
เสือหลอดเมืองดอกบัวครับสพยุทธประนมเขตครับ
ชมร่มเมียงของเจ้าชมร่มจักรยาน
ชมรมเสือภูจองครับ
เสือภูจอง
อยู่น่าจะรวยครับยินดีต้อนรับเพื่อนทุกคนครับไปแวะได้
น่าจะรวย
ร้านร้านนี้ยังก่อซื้อร้าน
ร้านน้ำฟ้ามินิมาร์ทครับ
น้ำฟ้านี่ไม่มา
ขาย ขนมไข่ขี้เกียจ
คุณนายมาบ่
กลับมาครับ
พิกัดพิกัดอยู่ใส่พิกัดเท่า
คุณนายมาบ่คุณนาย
พิกัดบ้าน
บ้านทุ่งเพียง
บ้านแกแหละครับ
แกแหลง
บ้านแกแหละ
แกแหลง
คุณนายกับมีผู้เดียวเลยครับ ยกมือยกมือหน่อยยกมือหน่อยครับ
ขอบคุณ
เปิดตัว
หายดี
หายดี
หายดีแล้วเนาะครับหมู่หมู่เขาเป็นห่วงกันทุกคน
ว่าอย่างนี้ได้เพราะว่าบ่เข้าใจภาษาอีสาน
สัญญาเมื่อสายันเปิดนี้ หัวหน้าเพื่อนคนที่น้อง
พอเอาสิ จะไหนกับคุณทั้งเป็นเจ้าภาพนะ เอาขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เออ
มีแค่นี้ก็เลยบอก
ให้เจ้าภาพจงเจริญ สามรุ่นสามรุ่น
เคลลี่เคลลี่
ให้เจ้าภาพจงเจริญ
เคลลี่เคลลี่ว่าไงคนนี้ผมขอใช้แล้ว
อำนวยพรให้เจ้าภาพจังหน่อย
ชิว เชื่อเชื่อ เอาสนุกกันครับเอาไปใช้กับคุณครับ
ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาทเอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอนก็ให้เจ้าภาพจงเจริญ ให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ มนทิรารีสอร์ท จงเจริญครับ เป็นชื่อไปให้มันครบครบคนครบครัน ดึงหัวใจมาให้กันดึงดวงใจของกันและกันดึงให้ความสัมพันธ์ยืนยาวขอให้มนทิราจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน
แดนเซอร์แดนเซอร์
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ขอขอบคุณมนทิรารีสอร์ทนะครับ
อาจารย์สมชายคุณนายครับ
เอื้อเฟื้อสถานที่ ให้ สามสิบหนึ่งในวันนี้นะครับ
ขอบคุณร้อยตำรวจเอกสมชัยเรื่องขันกับคุณนายอย่างมากครับพี่ครับ
คนไทยด้วยกันทุกคนแน่นะมาถึงกันในเรื่องที่ถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักเม็ด คนไทยด้วยกันทุกคนแน่นะในเรื่องมาถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักแมน ทำเมกับยวนกับลาวเข้ามาบ้านเรายังดูอย่างดี บินบินเข้าไปบินเข้าไปก็บินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน บินหัวใจมาให้กันดึงหัวใจของกันและกันดึงให้ความสัมพันธ์ยืนยาวขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง ที่ไม่มีสิทธิ์ ที่จะคิดกับฉัน เมื่อมีความหวังข้างนั้นฉันก็ไป
ดอกนะฉันคิดว่าไปแล้วดีก็หนีทางไอ้กระทรวงใจก็อยากเห็นเธอคือเป็นทุกข์แต่ก็มีความสุขว่าเลยทางทาง เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย ความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอาย ที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้ เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเราไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังขอเช็ดน้ำตา ผิดหวังให้ดอกไม้คอยตาดูแลหัวใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำ ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ที่เธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บยังได้สิอดทนเอา แนวไหนมันสุขที่เจ้าแนวไหนมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิ่งดีก็พี่
ดีดีก็พี่ดีดีก็พี่อย่างดีก็พี่
ดีก็พี่ แม้สุดที่นี่ก็ห้ามน้องมาได้ บ่ได้เอ้ยบ่ได้บ่ได้ไปเลยดังบอกว่าหยังภาพความหลังไว้ดูต่างหน้าเอาที่เธอคิดว่า สบายใจ
เด็กกุศิบท่านโม บอกว่าอย่าง ดอกพอ
น้อง ที่มาให้ตัวอายบอกว่าบ่มีภัย จนตัวอายนี่หลงเสีย หักเบิดใจบ่เหลือ จังได้เห็นจังได้ฮู้ มีผู้
เรียกพี่ฝืนใจอนง
โอเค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 
เพื่อน้อยขอกำลังใจ
อ่ะยี่สิบบาทนี้นะครับสมทบทุนไปจัดงานปีหน้านะครับ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไร หัวใจจะวายแต่หมดความหมายของชายชาตรี
วันนี้เป็นอาก็มีดอกมีผลแน่นอนนะครับยี่สิบบาทขอบคุณนะครับขอให้คุณเรียกไปขึ้นยี่สิบล้านนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้ยมันจะลงทุนหน่อยเนี่ยมันได้หลายแท้
เนี่ย
โอ้ย ลงทุนยี่สิบบาทเดี๋ยวยี่สิบล้านนะครับ
โทรศัพท์โทรศัพท์
ดาวเพียงมาเท่าไหร่ก็รับเอา
ผมที่ขาวดังดอกอ้อ โดนต่อ ขอบฟ้า ย้อยไป
มามามา
อ่ะแม่บ้านแม่บ้านมามามาเชิญเชิญ
หมวดเบิ้มมามา
มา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 อ๋ออุตส่าห์แต่งตัวยังงาม
มามาทุกคนครับ
ไม่ได้เขาลูกจ้ากลูก
ครอบครัวเฮา
เป็นไห้แห้งเดี๋ยวเขาจะพาชูเมื่ออยู่ตอนนี้ล่ะกูวาน อ้าวขึ้นไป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  เออแม่พ่วงให้ความ
มาเด้อมาเด้อ
ให้ความสำคัญแม่บ้านไว้ก่อน
ทุกคนทุกคน
มามาแม่บ้าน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 ไอ้หนูมาถ่ายรูปหน่อย
อันก็เอิ้นแต่แม่บ้านมันก็บ่มาล่ะลูกชายเฮาก็ดีมันก็บ่แม่นแม่บ้าน
เดี๋ยวป้ายป้ายขึ้นไปถือ
ลูกละก็เอิ้นว่าลูกมานำในที่
อ่ะไอ้หนูถ่ายรูปหน่อยลูก ให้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 ลูก
เอามาลูกลูกมา
ให้ลูกชายได้
ลูกกัน
มันมัน
ลูกสาวท่าน
บ่ต้องกดอย่างเดียวมันไปเอง
มงคล เกิดไง
เข้าใจป่ะ
มาสองคนมานี่มาสองคน
บ่ต้องจับ
สองคนมาหาโน่นครับ
จับเนี่ย
ตุ้มเองตุ้มเองมามา
นิ่งๆเลยเด้อ
มันก็สิมันก็สิบ่เห็นไป
คอยหมุนไปเลยถ่าย
พูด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 ไปยืนท่าน
เอาเอาเอา
มาท่านท่านตุ้มเองกับมหานนท์ เออมหานนท์ท่านตุ้มเองแม่บ้านแม่บ้านมหานนท์มหานนท์ ไหนล่ะแม่บ้านมหานนท์
ผู้หมวดเบิ้มเจ้ามาพี่เจ้าเป็นผู้
มันเป็นทางไหนนอแม่บ้านมหานนท์มันเป็นทางไหนนอ
เจ้า มามอบกระเช้า เพราะว่าเจ้าสิส่งมอบต่อให้เพิ่น พัดต่อไปเพราะว่าเจ้าไปส่งไม่ต่อเพิ่น
ไปใส่นอแม่บ้านมหานนท์นี่นอ
เอามามามา
โอ้ต้องให้ขึ้นชื่อขึ้นเสียงได้นี่
ส่งไม่ต่อเอามาใส่ละกระเช้ามาให้หัวหน้าเพิ่มเพิ่นถือเพิ่นสิมอบ
เอ อ นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอามา
อยู่นี่อยู่นี่ ท่าน
เอามาคุณนายคุณนายมานำ
ท่านมหานนท์
มาคุณนายมายืนนำกัน
เออ
กา
ตอนนี้คุยของของมหานนท์ก่อนนะ
เนื่องใน โอกาสที่โมจะได้รับการอบรม
อุ้ยคือใส่แห้ง
เพื่อได้รับการแต่งตั้งเป็น
เดี๋ยว คือใส่แห้ง
ยับมันสิบ่แล้วบ่ทั่วจักเทียจะเว้าหลายความปานนั้นพ่อเศร้าเศร้าเข้ามา
เดี๋ยว
คุณยึดไม่ไปแล้ว
อ่า กะ บ่หยังจักหน่อยบ่
ในฐานะนะครับ หมู่กันแล้วก็ไปอบรมก่อน หมู่ตอนแรกก็ส่ง ส่งส่งไปอบรมนะครับ เพราะว่ามีรุ่นพี่แล้วก็ต้องมีรุ่นน้องไปอบรมได้บ้านเนี่ย ขอให้ เดินทางไปอบรมบ่ต้องคิดมาก เขาบ่เฮ็ดหยังหลายดอกเขาว่าเฒ่าแล้วเขาว่า อยากแล่นก็แล่นอยากนอนก็นอนอยากกินก็กินเขาบ่บังคับนะครับเอาเอาตัวเจ้าของให้รอด คือเขาไปอบรมให้มันครบกับพ่อ เมาแพ้ตายกับจบก็มีคือกันนะครับอ่าขอขอขอให้ อ่าโชคดีนะครับโชคดีโชคดี
โอเคครับ
เอาลงกำตำแน่
อ่ะตามครับ
ถ่ายรูปงามเออเอา
อ่ะอ่ะ โอเคครับถ่ายรูปเลยยังครับ